สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศจอร์แดนนะครับ ที่ทะเลทรายวาดิรัมนะครับ และข้างหลังของผมตรงนี้ก็คือ Hasan Zawaideh Camp นะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าในห้องพัก แบบที่เป็นโดม bubble อย่างนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ รอบๆมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างนะครับ
สำหรับแคมป์ Hasan Zawaideh ที่ผมมาพักนี่นะครับ มันถือได้ว่า มันถูกแบ่งแยกเป็น โซนแบบ private แล้วกันนะครับ แล้วก็เมื่อมองไปด้านหน้าอะไรต่างๆเนี่ยมันเวิ้งว้างไปหมดนะครับทำให้รู้สึกเหมือนว่าแบบเราถูกโดดเดี่ยวนะแห่งใดแห่งหนึ่งบนจักรวาลนะครับ ที่สำคัญก็คือที่นี่มีสัญญาณ โทรศัพท์ด้วยนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในห้องก็มี น้ำดื่มนะครับ มีตู้เย็น มีปลั๊กเสียบแบบเมืองไทยเลยนะ มีแอร์นะครับ ผ้าห่มหมอนอะไรต่างๆ พร้อมแล้วก็วิวสวยๆนะครับ ห้องน้ำมีน้ำร้อนน้ำอุ่นเสร็จสรรพนะครับ ก็ถือได้ว่าโอเคเลยนะครับ อากาศตอนกลางคืนประมาณ 12 องศานะ อย่างผมอยู่ตรงนี้ตอนเช้ากำลังพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว ก็ยังคงหนาวอยู่นะครับ อุณหภูมิประมาณ 15 องศาด้วยกันโดยประมาณ แต่ถ้าเกิดเป็นในกลางวันประมาณ 27 28 นะค่อนข้างร้อนแล้วก็มี แต่ถ้าคุณมาในหน้าหนาวช่วงประมาณธันวานะครับ จนถึงกุมภาเนี่ยช่วงนั้นนี่หนาวจริงๆ หนาวมากๆ ยืนแบบนี้ไม่ได้เสื้อผ้าเท่านี้เอาไม่อยู่นะครับ
สำหรับที่ทะเลทรายวาดิรัมนะครับก็ถือได้ว่าเป็นจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจของประเทศจอร์แดนอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวมาอาจจะมากเป็นอันดับ2แล้วกันนะครับรองจากเมืองเพตรานะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือลักษณะภูมิประเทศของเจ้าตัวทะเลทรายวาดิรัมนี่แหละนะครับ ที่ทำให้มัน น่าหลงใหลแล้วก็มีเสน่ห์นะครับ หนังหลาย ๆ เรื่องที่ ถ่ายเกี่ยวกับดาวอังคารเนี่ยก็ใช้ทะเลทรายวาดิรัมเนี่ยมาเป็นสถานที่ถ่ายทำนะครับ อย่างเรื่องที่ดัง ๆ หน่อยก็ The Martian ในประมาณปี 2015 ที่แมตต์เดมอนเล่นนะครับ หรือว่าอย่างล่าสุดเนี่ย จอห์นวิกภาค 4 ก็มาถ่ายที่วาดิรัมเหมือนกันนะครับ บางฉากนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการมาเที่ยวที่ทะเลทรายวาดิรัมนะ ก็ ที่พักก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ ก็ที่สำคัญก็คือสัญญาณโทรศัพท์ก็เข้าถึงนะครับ ซื้อซิมจากเมืองไทยมาก็ใช้ได้นะ ถ้ามีโอกาสก็ควรจะต้องมาเที่ยวที่นี่แล้วก็ให้เวลาที่นี่มากๆนะครับอย่างน้อยก็อยากจะให้สัก1วันเต็มๆ ถ้ามีโอกาสก็มาแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ